โอเคครับ วันนี้กลับมาซ้ำที่หมายเดิมนะครับ จากคลิปนั้นได้ปลาไป4 กิโล เดี๋ยววันนี้ลองมาตกกันอีกทีหนึ่ง ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ดูว่าผลงานจะเป็นยังไงวันนี้ ก็วันนี้มีแดด แต่ไม่รู้พายุจะเข้าอีกหรือเปล่า ยังไงมาลองดูผลงานกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มตกกันเลยครับ โอเคครับผม เนี่ยครับ สภาพใหม่ก็ประมาณนี้ น้ำลดลงไปเยอะเลยครับ เห็นนิ่งๆนี้ข้างล่างน้ำไหลแรงนะครับ ผมลอง โยนทุ่นลงไปแล้ว ทุ่นตั้งไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น ไม้ตายครับ ตอนแรกผมตั้งเป็น balance มันตกไม่ได้ครับ น้ำไหลแรงมาก แต่วันนี้ยังไม่เห็นสวายขึ้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มตกกันเลยดีกว่าครับ ยุกยิกยุกยิก ยุกยิกยุกยิก ออกแบบนี้มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้ใสสวย เป็นกระมังครับ ครับ แต้มแรกเป็นกระมังไซส์โอเคเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตกกันต่อครับ ถอนแบบนี้ ถอนยาวๆแบบนี้ โดนสิครับ โอเค เป็นกระมังไซส์สวยครับ ครับ เป็นกระมังไซส์นี้ครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวตกกันต่อครับ ลงไปยุกยิกยุกยิก ทุ่นเดินแบบนี้ก็โดนสิครับ โอเค กระมังนะครับ แต่ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ ครับ กระมังไซส์ไม่โตเท่าไหร่มาอีกหนึ่งแต้มครับผมตกกันต่อครับ ตก ถอนแบบนี้ก็โดนสิครับ อุ้ยสร้อยนกเขา ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ ครับ ปลาสร้อยนกเขาไซส์ไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ อุ้ยเบาเบาเบา ปลาสร้อยนกเขามาแล้ว วันนี้ไซส์ใหญ่ๆไหม อ้าวโดนอะไรมา ตอนนี้โดนไซส์นี้กวนอยู่ครับ ยุกยิกยุกยิกตลอดเลยเนี่ยไซส์นี้เลยเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวตกกันต่อครับ จมแบบนี้ ตอกจมแบบนี้ โอ้ยมาแล้ว มาอีกแต้มครับเป็นกระมังไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตกกันต่อครับ ถอดแล้วจมแบบนี้ มาแล้ว กระมังไซส์ติ้น นะครับกระมังไซส์เล็กมาอีกแล้วครับช่วงนี้ปลาเล็กเข้ากวนตลอดเลยโอเคครับเดี๋ยวตกกันต่อครับ จมแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์ อุ้ย โอเค ไซส์ดีขึ้นมานิดนึง ไซส์สวยขึ้นมานิดนึงแล้วครับ โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวตกกันต่อครับ มาอีกแต้มหนึ่งครับเมื่อกี้คุณยังไม่ทันเซตตัวยังไม่ได้เปิดกล้องเลยครับ โดนอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับตกกันต่อครับ โอ้โห โอ้โหไหลจมขนาดนี้ มาแล้วหนึ่งแต้ม ครับหนึ่งแต้มครับ ปลากระมังครับผมโอเคตกกันต่อครับ โอเคครับนะ วันนี้เงียบมากเลยก็ เดี๋ยวผมบ่ายแล้วผมกลับดีกว่าเงียบเหลือเกิน ก็ส่งงานแล้วกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้ นี่ครับ ก็พอได้กับข้าวครับ เงียบมากแล้วก็มีแต่ปลาเล็กเข้ามากวนปลาใหญ่ไม่มีเลย เงียบสนิท ก็โอเคครับเดี๋ยว ยังไง เดี๋ยวหาหมายใหม่ดีกว่าหมายนี้น่าจะไม่ work ละ ยังไงติดตาม ผลงานในคลิปต่อไปแล้วกันครับ ก็ขอขอบคุณ นานาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้า ชมแล้วก็ชอบคลิปนี้หรือถูกใจก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ